เค กรงมันเป็นอย่างนี้นะฮะมันก็เป็นกรงใหญ่นะรู้สึกว่าจนจะ3 เมตรมั้งไม่3 เมตรประมาณ3 เมตรบวกลบนะฮะ ก็มีประมาณนี้นะฮะหลังคาเนี่ยเดี๋ยวเขาไปใส่ใหม่ตรงขอบนิดเดียว ตอนนั้นต้นมะขามบ้าน เพื่อนบ้านเขาตกใส่แค่หน่อยเดียวไม่เป็นไรแต่เนี่ยมันเป็น2 ห้อง นะ ก็คือมีประตูล็อกเรียบร้อยเหล็กยังไม่เป็นสนิมเลยแต่ตะแกรงเนี่ย นิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นตะข่ายเนาะ ประมาณนั้นแหละก็เป็นประตูนี้อันหนึ่ง ล็อกได้เรียบร้อยแล้วก็ ประตูนี้อันหนึ่ง ประตูนี้ นั่นก็เป็นประตูเนี่ยแต่ว่าเด็กมันเอาของมาทับอยู่ นะ ความสูงก็ประมาณ3 เมตรนะดูแล้วนะแล้วก็ข้างล่างเนี่ย มันเป็นตะแกรงพลาสติกแข็งอยู่ไว้เลี้ยงหมาตอนแรก แต่ใต้เนี่ยมันเป็นถาดสแตนเลสอย่างดีเลยทำเอาไว้อะนะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งว่ามันจะมีรู อยู่ตรงไหนไม่รู้อันหนึ่ง ตรงนู้นมั้ง เราหาก่อน มันมีรูอยู่แหละ คือเวลาเราจะล้างเราก็ฉีดน้ำลงไปตรงนี้เลยตรงถาดเนี่ยฉีดน้ำเหมือนล้างกรงธรรมดาเนี่ย ส่วนอึฉี่ของสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะลงไปที่ตะเลดแล้วก็เทต่ำลงไปทางรูออกซึ่งรูเนี่ยมันต่อท่อได้ ต่อท่อ PVC ต่ออะไรเนี่ยลงไปรดน้ำต้นไม้เป็นปุ๋ยได้นะ ประมาณนั้น ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรรู้สึกว่าจะมีสาลิกาหรือว่าเอาใส่ไว้พยางงิ้วดำเนี่ยดึงออกก่อน โอเคนะ ประมาณนี้กรงก็สมบูรณ์แหละเพราะว่าตอนทำก็ทำหลายตังค์ก็ใช้เหล็กอย่างดีมันไม่เป็นสนิมเป็นเหล็ก แป๊บเลยน้ำนะ ประมาณนั้นแหละนะครับ ตอนนี้มาตัดต้นไม้กันอยู่ นะ ตัดต้นไม้กันอยู่ เขาตัดต้นนี้แล้ว แต่ตรงโรงเรือนนี่ก็บางส่วนก็จะเอาไปไว้เพชรด้วยจะเผื่อว่าจะไปออกทำอะไรที่บ้านสีฟ้านะ นี่ตอนนี้เขาตัดต้นไม้กันอยู่ในคนมาตัด โอเคนะ ประมาณนี้ถ้ามันไม่ทุบหมดเลย ไว้เขาจะทำบ้านเขา สวัสดีครับโอเค